ลองนับใหม่สิคะ มีแมลงเต่าทองกี่ตัวคะ นับเลย
นี่นี่
มารินนับให้ดูหน่อยค่ะนับ
นี่ อืม
ไหนมีกี่ตัวคะ นับเร็ว นับนับ
นี่ นี่นี่
กี่ตัวคะ มีกี่ตัว
หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ห้า
เก้าแล้วไปอะไรคะเก้าแล้วอะไร
หก เจ็ดแปดเก้ายี่สิบ
โอ้มีสิบตัวเลยเหรอคะ
สิบตัว
อ่าแล้วมีดอกไม้กี่ดอกคะ ดอกไม้กี่ดอก
กี่ตัว
มีดอกไม้กี่ดอกคะ แล้วดอกไม้ล่ะคะ นับหรือยัง
หนอน
มีหนอนกี่ตัวคะ
หยุดปั๊บ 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 เดิน
อุ๊ย หายไปไหนละ
เจ็บเจ็บ
ไม่มีมารินไม่อยู่เจอแต่ตุ๊กตาเต็มไปหมดเลย คนไหนคือมารินแน่
นี่
อุ้ย อุ้ยแต่เห็นเท้าใคร